สวัสดีสมาชิกทุกท่านวันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชนวันนี้พี่เบิ้มจะเอาประวัติของโกโนดลังข้าวยุทธจักรหรือว่ากระทิงเชียงรายมาพูดให้ฟังก่อนจะรับฟัง ผมฝากพี่ๆก็ติดตามพี่เบิ้มวัวชนด้วยนะครับเรามาฟังประวัติกันเลยสมาชิกวัวที่หนึ่งนี่ชนะใกล้ต่อที่สนามยี่ในนะวันนั้นชนกันสนุกทีเดียวสมาชิกแล้วก็วัวที่สองนะ ชนะรถบดวันนั้นก็สุดๆเหมือนกันสมาชิก แล้วก็หัวที่สามนะชนะเพชรนำกลางที่นครตรังนะ แล้วก็หัวที่สี่ชนะแก้วมังกรที่สนามตุงทะเลหลวงสุโขทัยนะ แล้วก็หัวที่ห้านะ ชนะโดราเรมอนนะ ที่สนามตุงทะเลหลวงสุโขทัยนะ แล้วก็ล่าสุดนี่สมาชิก ติดโกนะ ติดโกก็ไปสิ้นซอดสมาชิก ศึกชิงแชมป์ห้าร้อยปอนด์นะใครจะอยู่ใครจะไปมีคำตอบหน้าสนามตุงทะเลหลวงสมาชิกพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะห้ามพลาดสมาชิก สำหรับพี่ๆท่านใดที่จะเล่นวัวชมวัวเรามีช่องทางติดตามที่หน้าโปรไฟล์นะก้าวฟรีชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอบคุณครับ